ผัดเนย
หอยเชลล์ที่ มีทรงเครื่องอ่ะแบบนั้นนะเขาเรียกอะไร
ถ้าเกิดย่าง
เอ้ยหอยเชลล์
ถ้าเกิดเถิดย่างไม่มีเฮีย
ไม่ต้องไปถาม
มีแต่เป็นผัดเนยผัดฉ่าอะไรพวกนี้
เขาบอกไม่มีแล้ว
มีย่างแบบ
ไม่มีเปลือกใช่ไหมไม่มีเปลือกใช่ไหม
ไม่มี
เขาไม่มี
เออเขาไม่มีแบบมีเปลือกเขามีแบบเป็นตัวตัวมาแล้วไปทำอาหาร
บอกแล้วเขาไม่มี
เออไม่อยากว่า
ก็เปิดดูที่เมนูเขามีให้ดู เออ ชื่อร้านอะไรนะ
ครัวแพรขวัญใจ
ครัวแพรขวัญใจตรงนี้เขตอะไรเนี่ย
บางขุนเทียน
เขตบางขุนเทียนเหรอ
ครับผม
วันนั้นเผลอไปกิน เขตพระเจดีย์อะไรอะไรครัวลุงโห ขับไปขับไปเฮ้ยนี่มันพระเจดีย์สมุทรเจดีย์แล้วนี่หว่ามาถึงก่อน ริมคลองงี้เหมือนกัน นี่คลองพิทยาลงกรณ์ป่ะ
สั่งตรงนี้ก่อนไหมครับสี่อย่างเอาไหมเฮีย
อ้าวได้ค่ะสั่ง
เดี๋ยวไปสั่งเพิ่ม
แล้วข้าวโถหนึ่ง
ข้าวผมได้
อะไร
เออไปเถอะ
พ่ออะไรกันอ่ะ
ไม่ใช่เขาก็จะบอกว่าสั่งแค่นี้ก่อนละกัน
ลำน้ำยังไม่มี
ที่เราดู
เออ ที่พ่อจะกินพ่อสั่งไปแล้ว เอ้ยอันนี้ไม่เอาน้ำแข็ง เอาไปเททิ้งแก้วหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องมานี่
ไปเอาแก้วมาใหม่ไปเอาแก้วมาใหม่
วาย หยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย นักหยิบให้แม่ก่อน
อ้าว เขาบอกแล้วโต๊ะมันใหญ่ไป
เออเด็กก็ไม่ได้เจอเนี่ยไปอะไรนักหนา
ไม่มันหยิบไม่ถึงอ้าว มีใครเอามั้ง
อะไรอ่ะ
น้ำไง
ตรงนั้นก็ได้จริงแล้วอ่ะ
เขาเสิร์ฟแล้วนี่หว่าเขาไม่ถามนี่
ใครอยากจิบก็จิบนะ
อะไรอ่ะคนนี้
มาก
เอ้าเขาไม่ถามเรานี่หว่า ต้องถามก่อนสิเราไม่กินอ่ะ ของไม่กินมาให้เรากินได้ไงร้านอาหาร
ไปเลยใช่ไหมเฮีย
เออเขาเสิร์ฟเลย <laughs> เขาจะไม่รู้ได้ไงใช่ป่ะ ว่าเราไม่กินน้ำแข็ง ไม่สบาย ถ้ากินได้อยากกินจะตายเลยกินไม่ได้ไง
ขอโทษนะครับเฮียพอดีปูไข่ที่สั่งไปยังเหลือแค่สี่ตัวฮะสี่ตัวสุดท้ายเอานะ
เอามาเอามา ปูหมดเหลือสี่ตัว
ไม่ต้องพูดมากแล้ว
อะ อะไรวะแม่แก พูดไม่ได้เลย มีเรือวิ่งเนี่ยนะอยู่ริมคลองเนี่ย เนี่ยเสียงเรือวิ่ง
เอาวันนี้ไหมล่ะ
อะไรอ่ะ